สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องกินข้าวเด้
มาเลยพี่น้อง
อข้าวเช้า
มาเด้อกินข้าวครับ
ป่นปลา
ป่นปลาดุกแล้วก็ส้มผักพี่น้อง ลวกผัก
ป่นผักมาซื้อ ซื้อ
ลูกไปสวนทำไม
ไอศครีมขายไอศครีม ไอศครีม Yellow
เออฮะ
ไปชิมไปชิมเออเดี๋ยวจะไปซื้อไอศครีมนะ ซื้อหน่อยไอศครีมน้อง
ครับมีแรง
มามากินข้าวมุกเอาเป้มา จำน้ำต้มปอน
มันยังเครื่องในอยู่
ใส่ปลา
มันกว่า
เอาลูกมัน เด้อพี่น้องเด้อข้าวเช้า
อืมครับ บอกแบงกับไปห้องเฮียนแล้วอย่างน้อย งานใครมุกเงินกับน้องเป๊ะ
อืม ยามนี้แหละห้วยเย็นมันก็บ่มีน้ำเลย
กลายเข้าไปเดือนนะพ่อ
อืม เดือนเก้าเดือนสิบมันก็ยังมีน้ำอยู่
ตอนร้อนๆนะครับไปอาบอะไร
อืม น้ำน้ำมันก็ฮ้อน
บอก อืม
ไม่ซื้อไอติม Yellow
มันกินข้าวมาลูกมาแม่จำน้ำตกปอน
แม่นอน ไอศครีม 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 กินกินกิน มัมมัมเป๊ะ ไอศครีมไอศครีม
มันมามาบ่ข้าว
ไอศครีมไอศครีม ไอศครีมไอศครีม
เอา
ไอศครีมไอศครีม
ไปไป
สบายดีป้าลุง
อืม ข้าวก็คือ
เรื่องเงินเข้าเย็นเรื่อง
อืม
พอเย็นเนาะช่วยเขาอยู่ปกเนาะ
โอ้ เย็น
ไอ้แบบรับไอ้แบบรับรับรถกันได้นะ
อืม เคยกินอยู่
อืม
ลาปลาดุก ลอกหนังออก
ปลาดุก ซอยแล้วลวก
พูดเอาบ่วงพูดเอาชิ้นออกแล้วมั้งพักพักพัก มันจากมือลอกอย่างเงี้ย
ลูกกินข้าว
มาเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยกินข้าวแล้วพี่น้อง
ปลาน้ำบริคักไปแล้ว
ทำนัน
น้ำปลาดุกหน้าคัก
ข้าว
ปลาธรรมชาติ
มีมีไม่
เป้
อืม
เอา
อืมแตงบ่ลูกแตงบ่
นั่งฮะ
ทั่ว
ถั่วดิ
เอาด้วย
อืม
เอาตัวใหญ่
เอา
ทำเพชรคือแก้แล้ว
แกแล้วเอามาจำน้ำต้มกินเจ้ามา อืมแซ่บ โอ้
ครับบ่
อร่อยโห หน้ามุมบดีปลาลุงยัง
อย่างนั้น
รีบไป
บดีปลาลุงจ้า
งอนขึ้นเข้ากล้องเลย
เก็บผักจ้าเก็บผักจ้า
มันบนหนึ่งทรง
มันกินข้าวโอ้เก่ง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 เป้น้อยกินข้าวคุณอะ
เยี่ยม
ยกโป๊ะ
โป๊ะ
เออ กินข้าวจำน้ำต้มป่าพี่น้อง
เออ
ข้าวอีข้าวอี
อืม
ไม่อยากเอ๋
ใส่ปลาลูก เกลือเจ้าอยากเกลือ เอาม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 าอืมเก่ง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 กินข้าวอ่ะ
มากล้วย ทะนีบ่นะแม่นบ่
อืม
โอ้ต่ำนี่เนาะต่ำไทยกับผัก
ของเราก็มี
มันแก่แล้ว ของเฮามันยังไม่ได้แก่มันแก่แล้ว เขียวแล้ว
ต่ำ
เราบอลงไปขายเนาะ ตัดลงไปเครือไปขาย
ของเราก็มีเอาละจ้ะ
ถ้ามีผม
ที่ช่วยต่ำ
สวย
ต่ำป้ากินบ่วะนี่เนาะ
อันนี้อันนี้
มันถึงผัก
โอ้ว้าวเก่ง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 อร่อย
ต่ำไม่ห่วย
กินมักซาลี่กับมดพักหนึ่งแล้วปุ๊บเป้พี่น้อง
น้ำ เบิดบ่น้ำนะ
มัน มันแซ่บจะจับจะจับไป
เยอะอืม
อืมอันนี้
เป้เฮ็ดเพื่อนเบิดละเจ้า
เก็บขึ้นไปล้างไข่มุกบอกเก็บขึ้นไปล้าง นางชิกไปบ่ฮู้
ก็ จอขาวนะ
อืมเอาตั้งเขาแพ้ขึ้นไป
เก็บให้เอาของจองของจอง
โอ้เก่ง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 อีกแล้วกินข้าวเองอีกโอ้ใหญ่แย่แบบนี้ลูกไปหาเอ้ย ละกินข้าวเองบ่ลูก นี่เด้อบัดนี้
นั่งกินเองไหม อ่า
นั่งลง เออนั่งลงนี่เอานี่แม่ปั้นข้าวให้มา มันบังกล้องเลยบัดนี้หันหลังใส่กล้องขนาดเลยผม
เอามีหน้ากล้องไว้
ว้าว
เป็นหน้าว่า
คำใหญ่แท้อันนี้ว้าวว้าวเก่งเก่งอร่อย จำคำใหญ่แท้พวกพี่น้องพวก จะกินข้าวโต๊ะมือขนาด ไอ้บอกข้าวเนี่ยมา ปั้นให้เอา เอา เอา ปั้นข้าวให้เอาเอา
นั่งแต่มันก็ได้
เอาเนี่ย สดน้ำ อืม อร่อย ตัวเป๊ะ
ไปบังกล้องไปเลยพี่น้อง
บางอาหารมาเลยไม่เห็นเลย
อืม อืม
บ้าหาอะไร กินบ่แต่
อืม
กินข้าว
จ้ำเลย อืม
เราจะกินที่ข้าว
โอ้จะกินข้าวคนว่า
กิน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 ข้าว
บอกอะไร
เพิ่น
ไม่ใช่ก็กินข้าว
ข้าวก้อนอะไรวะ
เพิ่นอยาก เพิ่นอยากย้ำมันกิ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 นข้าว
อยู่ดู
ดำคือพ่อแล้วพ่อก็ดำคือ
เป๊ะเป๊ะกิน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 ข้าวอ่ะ
อันคือพ่อ
คลิปนี้มอนนี่ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวนุกสาวขมวนเด้อจ้าพี่น้อง
บ่แพนพาเพลินเด้อพี่น้องเด้อ
ลาไปก่อนจ้าพี่น้องบ๊ายบายพี่เป้บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้องไหม
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย จับ